สวัสดีครับ มาต่อนะครับ วิดีโอชุดนี้ผมจะสอนเรื่องการใช้งาน input group นะครับ input group มาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ เราคลิกนะครับ input group ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะการมีเครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูตัวอย่างการใช้งาน เขาบอกว่ามีการใช้งานคลาสชื่อ input group แล้วก็ใส่ span แล้วก็ใส่คลาสพวกเครื่องหมายเข้าไปนะครับลองอันแรกก่อน ก็ตามเขาเลยนะครับ ไม่ยาก โอเค สร้างไฟล์ใหม่นะครับ ชื่อว่า input group นะครับ แล้วก็ทำการขอไฟล์ bootstrap มาใช้งานนะครับ ใส่ลงไป save นะครับ แล้วก็ใช้งานตรงนี้เลย class container div class container fluid แล้วกัน มันจะได้ไม่ติดขอบนะครับ div class row โอเคนะครับ จากนั้นก็ใช้งานนะครับ สร้าง div ขึ้นมา div class input group นะครับ แล้วก็ใส่ span ไป span class input นะครับ group add on ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย as แล้วก็ใส่ input เข้าไป input type เป็น text นะครับ place holders ใส่เป็น username แบบนี้ก็ได้ save นะครับ เราไปรันนะครับ กลับไปที่หน้าหลักก่อน เลือกเป็น input group นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ class form control ด้วยครับ Form control save นะครับ แล้วก็ ก็จะได้แบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่ใช้งานได้นะครับ เรื่องของ input group แล้วก็ดูในตามคู่มือเอาแหละครับ ไม่ยากหรอกนะครับ ถ้าจะใส่คู่ก็ประกบหน้าประกบหลังนะครับ แบบนี้ อันนี้ผมก็ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันมีการใช้งานแบบนี้นะครับ โอเค นี่แหละคือการใช้งาน หรือว่าจนก็เปลี่ยนเป็น username ก็ได้ save ลองรันดู ก็จะได้แบบนี้ก็ได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำเป็น table ก็ได้นะครับ แบบนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไป โดยที่นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ